ให้ดู สวยไหม อยู่บนโขดหิน สูงคล้ายๆหน้าผาแหละ แต่ว่าไม่สูงขนาดนั้น โขดหิน สวยเนาะ คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ เนี่ยที่เดินเหยียบ หลอกมาก สวยไหม หนาว หนาวจนปากสั่นเลย แต่ลมดีมากเลย คือถ้าหน้าร้อนนี่จะอากาศดีมาก ลมเย็น ตรงนี้เขาเอาไว้ผ่าฟืน เห็นไหม เออ เอาไว้ผ่าฟืนไว้ใช้ตอนหน้าหนาว เครื่องฮีเตอร์ก็มีแต่ว่าใช้ฟืนในการสร้างความอุ่นก็ได้ คือมาเยี่ยมเพื่อนนะคะ เพื่อนเขามีบ้านอยู่กลางป่ากลางเขานะคะ เขาทำกลางสตรอเบอรี่ไง ไม่ได้พาชมฟาร์มสตรอเบอรี่นะ เพราะว่ามันอยู่ไกล พามาชมป่าแล้วกัน ป่าที่ยังไม่มีเบอร์รี่ ยังไม่งอกนะคะ แล้วก็เห็ดก็ยังไม่งอก เพราะว่าฝนมันยังไม่ตก แห้งมาก จะไปตรงไหนดีอะไม่มีดอกไม้เลยอะมีแต่ใบไม้เขียวๆ 1 องศา 2 องศา